เป็นโยคะกระชับต้นขานะคะ ยืนที่หัวเสื่อนะคะ วันนี้จะเป็นหยินโยคะนะคะ ง่ายๆหน่อยนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกมือพนมสูงค่ะ หายใจออกแอนสะโพกไปด้านหลังแล้ว ยกอกขึ้น วางไว้สาม สอง หนึ่ง คลายมือค่ะ หายใจเข้าหายใจออก ก้มตัวลงเอามือสอดไปที่ปลายเท้านะ หายใจเข้าหายใจออกยกศีรษะขึ้น หายใจเข้าพับตัวลงหาเข่านะคะ หายใจเข้าพนมมือขึ้น หายใจออกเอามือที่กลางอกค่ะ หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้นแนบใบหูค่ะ แหงนหน้าของเราขึ้นหาเพดานดันสะโพกไปด้านหลังค่ะ หายใจออกพับตัวลง ถอยเท้าขวาและเท้า เท้าซ้ายยังคงตั้งอยู่นะคะวางเข่าขวาค่ะปลายนิ้วมือเสมอปลายนิ้วเท้านะคะกดฝ่ามือลง ถอยเท้าซ้ายชิดเท้าขวาค่ะ วางเข่า ก้าวเท้าขวาโยกตัวไปด้านหน้า หายใจเข้ากดฝ่ามือลงก้าวเท้าซ้ายชิดเท้าขวา หายใจออกพับตัวลง เหยียดแสแขนสองข้าง ข้างใบหูเหยียดตัวขึ้น หายใจออกลดมือลงค่ะ พนมมือไว้ถึงกลางอกค่ะสูดลมหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ถอยเท้าขวา วางมือทั้งสองข้างที่เท้าซ้ายค่ะวางเท้าซ้ายลงแล้ว ก้าวเท้าซ้ายไป หาเท้าขวา เป็นท่าแพลงค่ะเข่าอกคางวางพื้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยกสะโพกขึ้น อายกหน้าอกขึ้น สู่ท่า downward facing dog ก้าวเท้าขวามือตรงกลางระหว่างมือก้าวเท้าซ้ายชิดเท้าขวาหายใจออกพับตัวลงเหยียดแขนสองข้างแนบใบหู สูดลมหายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกลดมือลงค่ะ ต่อไปเราจะไหว้พระอาทิตย์แบบสมบูรณ์แบบพนมมือกึ่งกลางอกหายใจเข้า หายใจเข้ายกมือขึ้น ก้าวเท้าขวาก้าวเท้าซ้ายยืดตัว ลดเข่าอกคาง ยกลำตัวขึ้นเป็นคอบบ้า กลับสู่ท่า downward facing dog จิกปลายเท้าเอ่อให้ส้นเท้าติดพื้นนะคะโด่งสะโพกขึ้นก้าวเท้าขวาหามือขวา วางเข่าซ้าย ยกตัวยืดอกเปิดไหล่ ก้าวเท้าซ้ายชิดเท้าขวาเหยียดแขนสองข้างแนบใบหูสูดลมหายใจเข้ายกแขนขึ้นยกลำตัวขึ้นหายใจออกลดมือลง พนมมือไว้กึ่งกลางอกหายใจเข้าหายใจออกเหยียดแขนสองข้างออกไปด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงมือถึงพื้น ถอยเท้าขวาวางเข่าขวายืดตัวมาด้านหน้ายืดอกเปิดไหล่ ผลักไปนิ้วมือเสมอปลายนิ้วเท้ากดฝ่ามือลง ถอยเท้าซ้ายคู่เท้าขวาค่ะ หายใจเข้าโลดตัวมาเป็นท่าแพลงหายใจออกเข่าอกคางวางพื้น หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น หายใจออกจิกปลายเท้ายกสะโพก หายใจเข้าเขย่งปลายเท้าก้าวเท้าขวามาหามือขวา วางเข่าซ้าย ยืดอกเปิดไหล่กดฝ่ามือลงก้าวเท้าซ้ายชิดเท้าขวา หายใจออกพับตัวลง เหยียดแขนสองข้าง แล้วยกลำตัวขึ้น หายใจออกลดมือลง เดี๋ยวเราจะไหว้พระอาทิตย์แบบกลับด้านนะคะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออก พับตัวลง หายใจเข้ายืดอก หายใจออกถอยเท้าขวาถอยเท้าซ้ายคู่เท้าขวาอยู่ในท่าแพลงหายใจออกเข่าอกคางวางพื้น หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น up dog หายใจออกจิกปลายเท้าโด่งสะโพกขึ้น ใจอยู่ที่ขาด้านซ้ายหายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นสูง ก้าวเท้าซ้ายหามือซ้าย กดมือขวาลงกับพื้น ยกแขนซ้ายของเราขึ้นหาเพดาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางมือซ้ายลงยกแขนขวาขึ้นหาเพดาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางมือขวาลงถอยเท้าขวาลงคู่เท้าซ้าย เอาอยู่ตรงท่าสุนัข downward facing dog นะคะก้าวเท้ายกเท้าขวาขึ้นก้าวเท้าขวาหามือขวาค่ะ ทำเหมือนกันเลยแต่เปลี่ยนข้างนะคะ ยกแขนขวาขึ้นหาเพดานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวางมือขวาลงแล้วยกแขนซ้ายขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางมือลง ถอยเท้าหน้าคู่เท้าหลัง เดินมือของเราเข้ามาหาเท้า ที่กลางเสื่อค่ะ อยู่ในท่าเตรียมคานนะคะ ส่งขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ ส่งขาซ้ายขาขวาไปคู่ขาซ้ายสู่ท่าแพลงค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กางนิ้วมือกว้างๆนะคะจะได้ไม่เจ็บข้อมือนะคะ ให้ไหล่ตรงกับ ให้ไหล่ตรงกันนะคะ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ เท้าอกค้างวางพื้นค่ะ แล้วค่อย เป็นทับบ้าค่ะยกหน้าอกขึ้นค่ะ ต่อไป วางศอกลงค่ะ ประสานมือไว้ค่ะ กางขาของเราออกเท่ากับสะโพกแล้วยกก้นของเราขึ้นค่ะ เก็บหน้าท้องดันส้นเท้าของเราไปด้านหลังค่ะ อยู่ในท่า forearm plank นะคะ ค่อยๆเดินเท้าเข้ามาหามือนะคะเข้ามาใกล้ลำตัวนะคะ ค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถอยเท้าไป แล้วดันสะโพกลงหาพื้นนะคะค้างไว้สามสองหนึ่ง นั่งทับส้นเท้าเป็นท่าหมอบกราบนะคะ ทำท่าเมื่อกี้อีกครั้งนะคะเอาเอาศอกวางพื้นเอามือประสานกันและเอาหน้าผากไว้ที่มือนะคะแล้วยกสะโพกขึ้น เดินเท้ามาหามือค่ะศีรษะอยู่ระหว่างไหล่นะคะกดศอก ศีรษะอยู่ระหว่างไหล่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกดศอกกดเท้าติดพื้นนะคะค่อยๆวางเข่าลงถอยก้นซับส้นเท้าเหยียดแขนออกไปค่ะ อยู่ในท่าเด็กนะคะ วางหน้าผากได้วางนะคะ วางกลางกระหม่อมของเรา ลงกับพื้นเอามือจับที่ข้อเท้าแล้ว ยกสะโพกขึ้นเป็นท่ากระต่ายนะคะท่า Rabbit Pose นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบถอยสะโพกทับส้นเท้าค่ะค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆยกนะคะเดี๋ยวจะหน้ามืดนะคะ เหยียดขาสองข้างออกไปด้านหน้าค่ะ โลดาวก่อนจะเลิกฝึกกันแล้วนะคะ ยังไหวกันอยู่ไหมเอ่ยยังเพิ่งหนีไปไหนนะรวบเท้าสองข้างชิดติดกันนะคะ สูดลมหายใจเข้ายกขาสองข้างขึ้นนอนหงายนะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง มือประคองหลังนะคะ ยกขาสองข้างขึ้น ใจอยู่ที่ขาด้านขวานะคะลดขาซ้ายของเราข้ามศีรษะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยกขาซ้ายกลับขึ้นมา ขาซ้ายนิ่ง ลดขาขวาข้ามศีรษะลงไปใครติดพื้นได้ติดค่ะ ใครตัวยังไม่ยืดหยุ่นมากก็ไม่เป็นไรทำได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ ยกขาขวาของเราขึ้น เอาเท้าขวาของเราประกบไว้ที่เข่าด้านซ้ายค่ะ เหยียดขาซ้ายขึ้นหาเพดาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนข้างค่ะ เอา ขาซ้ายวางที่หัวเข่าขวาค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ลดขาทั้งสองข้างไป ด้านหลังนะคะ ถ้าไหวนะคะ เอามือประสานกันไว้ด้านหลังนะคะค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง แล้วประกบฝ่าเท้าเข้าหากันนะคะ เป็นผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อกลางอากาศนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยกขาสองข้างของเราขึ้น ค่อยๆวางหลังบนหลังกลางหลังล่าง แล้วสะโพกลงสุดท้ายแล้วนิ่งนะคะ หายใจออกค่อยๆลดขาลง พลิกตัวนอนตะแคงไปทางด้านขวาแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมานะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยไหวกันไหมคะทุกคน วันนี้อุตส่าห์เอาท่าง่ายๆแล้วนะ แต่ว่าพอร้อยแล้วอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยเพราะว่า เราไม่ค้างท่านานเนาะวันนี้ จะมีบางท่าที่ค้างนานเพื่อให้ร่างกายได้เบิร์นไขมันตรงต้นขา ก็จะมีแพลงแล้วก็ท่ายกขาสูงที่จะค้าง ยี่สิบ รอบลมเนาะ ค้างมากกว่าปกตินิดหนึ่งแค่นั้นเอง นอกนั้นก็ ปกติเลย ฝึกด้วยกันได้ในทุกๆวันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ โยคะบำบัดเน้นวินัยคือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้ว การมีวินัยเป็นสิ่งสำคัญ เราจะต้องฝึกได้ในทุกๆวันนะคะ อย่าทำอะไรที่หักโหมเกินไป จะทำให้เราขี้เกียจแล้วเราจะไม่อยากออกในทุกๆวันนะคะ เรามาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ